สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดา แชลแนล นะคะ ตอนนี้ พระก็เริ่มมาแล้ว <laughs> นึกว่าลุงจิมจะมาชน นะคะ มันก็เดินมานะคะตาชาญก็มารับ อา อาหารจากบาตรพระไปส่งนะคะ นี่ก็ พระท่านก็เดินมาแล้วนะคะ วันนี้ก็มีสี่องค์นะคะ อันนี้น้องโอ้นะคะ ปั่นจักรยานถ่ายรูปเลยนะป้าดาเดิน นะคะแล้วก็มี วีออสนะคะ วีออสก็ปั่นจักรยาน นะคะ พระมาทั้งหมดสี่องค์นะคะ อันนั้นก็คือ ที่บ้านนะบ้านป้าแตนนะคะ ก็ ชาวยูทูบเบอร์กับป้าแตนแล้วก็ทุกคนก็เตรียมรอใส่บาตรกันนะคะ อันนี้พระท่านก็ เดิน เดินมาใส่บาตร
นี่เห็นไหมกล้องอะไรบางกล้องเห็นไหมเนี่ย
เออป้าดาป้าดาไม่ได้ตั้งกล้องไว้ตรงไหน
ฟันหนึ่ง ป้าแตน ป้าจ๋าแล้วก็
ดีค่ะคุณลุง
ป้าน้อยแล้วก็ยูทูบเบอร์
สวัสดีป้าตา
นี่ นี่ จะมาตรงอยู่ตรงนี้พอดี สาธุสาธุสาธุ
โอ้
รับพรจากยายคำใส รับรับพรจากป้าแตน
รับพรจากป้าคำใส สาธุสาธุสาธุ
มันจะมีหวังพรจากหนู
ผู้พา พวกทั้งหลาย
อ้าวอ้าวน่าตกใจกล้องเยอะ
อันผู้พา จกเข้าใส่บาตร
ที
จกเข้าใส่บาตรอย่าให้ขาดให้เขินเด้อสิ่งใด สิ่งใดที่มันจบก็ขอให้ประสบเขาสิ่งใดที่มัน ไม่ดีก็อย่าให้พบอย่าให้ผ่านขอให้เฮงเฮงเฮงตลอดชาติ สาธุ จกข้าวใส่ติบอย่าให้ขาดจกข้าวใส่บาตรอย่าให้เขิน
ป้าน้อยป้าน้อยมา ป้าน้อยป้าน้อยป้าน้อย ป้าน้อย มาอวยพรหน่อยป้าน้อยมา ป้าน้อยนี่ดีได้นี่ต้องพูด
ป้าน้อยเร็ว
มา ป้าน้อยนี่ ป้าน้อยต่อ ป้าน้อยนี่
อ่า
สินสิบเลยนะป้าน้อยนี่อ่ะ
เอาเลย
สาธุค่ะวันนี้ วันนี้ป้าน้อยใส่บาตรนะคะ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอยู่ที่บ้านลุงพลบริเวณนี้นะคะจงอยู่ที่นี่ขอให้ได้มารับบุญกุศลกับลูกกับหลาน ที่พากันใส่บาตรทำบุญให้นะคะ และขอให้อยู่เอฟ
เอฟ ซี
ซี อยู่ทั้งบ้านและอยู่ที่นี่และอยู่ แล้วก็
ต่างประเทศนะ
อยู่ต่างประเทศแล้วก็ยูทูบเบอร์ทุก ๆ ท่านค่ะ แล้วก็ครอบครัวลุงพลขอให้มีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนา แล้วก็จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละลาภยศสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆโรคภัยไข้เจ็บใดๆขอให้มลายสิ้นไปค่ะ ขอให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะ
สาธุ
สาธุ
สาธุสาธ
สาธุ
สาธุนะคะ
ุ ยอดครับนี่ ยอดตอนกลางคืนมาป้าน้อยก็จะ
อนุโมทนาสาธุนะ
ใส่ชุดขาวภาวนานะครับซึ่ง
คลิปนี้ก็เป็นการอวยพรเรียบร้อยแล้วนะคะ
ได้รับ พรอันเต็มๆจาก
พระก็เดินกลับวัดแล้วนะคะ
ป้าน้อยนะครับ
ก็
โอเคนะครับสำหรับ